สวัสดีจ้า FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้เช้าวันเสาร์เนาะป้าแมวพามาเที่ยวชมสวนบ้านพี่พรทิพย์ค่ะ วันนี้พี่พรทิพย์มีไม้สวยๆให้ดูนะคะ ไม้พี่พรทิพย์แข็งแรงทุกต้นเลยจ้าสวยๆเลย ขอฝากเบอร์พี่พรทิพย์ก่อนค่ะนะคะ วันนี้พี่พรทิพย์มีค่าส่งเท่าไหร่เอ่ย
เหมือนเดิมค่ะพี่แมว
30 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่าส่งเหมาๆอยู่ที่30 บาทจ้ะกี่กระถางก็ได้นะคะ กระถางเดียวก็30 บาทจ้ะ
มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ
ค่ะ มีทั้งโอนและปลายทางค่ะ เดี๋ยวป้าแมวจะขอเริ่มอยู่ที่ตรงสุขีบจัดทับก่อนจ้ะ นี่สวยๆเลย เท่าไหร่เอ่ยหนู
70 บาทค่ะ
นี่นะคะ สุขีบจัดทับเวลาโตไปจะสวยมากนะคะ70 บาท ต่อมาด้านนี้จ้ะ
เท้าลำไพค่ะ70 บาทค่ะ
70 บาท
พิษณุโลกด่างค่ะ เอาไป70 บาท ไอ
แล้วเอ่ย
รักเอยค่ะ เอาไป100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะ นี่นะ FC ก็วิดีโอคอลหรือโทรหาพรทิพย์ก็ได้นะคะ องค์หญิงทอฝันจ้า
70 บาทค่ะ
นี่นะคะ เริ่มด่างมาสวยไม่เริ่มด่างแล้วด่างแล้วนะคะด่างแล้วเนาะด้านนี้จ้า
ไอ้นี่จะเป็นสาวนครชัยศรีค่ะ เอาไปต้นนี้เอาไป70 บาทค่ะ
จ้าต้นนี้ล่ะ
เทพสายลุง70 บาทค่ะ
จ้า
โชคล่ำซำหน้าชมพูเอาไป100 บาทค่ะ
จ้า
เพชรเมืองนนท์ค่ะ เพชรเมืองนนท์เอาไป50 บาทค่ะพี่แมว
ต้นนี้
ไอ้มหาเศรษฐีเอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะต้นนั้นน่ะ
ต้นนั้นจะเป็น ดาริกาค่ะพี่แมว100 บาท
จ้ะ ค่ะด้านนี้เป็นรวยล้นฟ้านะคะ
ค่ะรวยล้นฟ้าอยู่ในกระถาง5 นิ้วเอาไป100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีทั้งหมดอยู่4กระถางจ้า
ไอเรือสุพรรณหงส์100 บาทค่ะ
จ้ะมี2กระถางนะคะ100 บาท
ใช่ค่ะ
ต้นนี้
มังกรทองค่ะ มังกรทองเอาไป150 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าสัวค่ะ เจ้าสัวเอาไป100 บาทค่ะพี่แมว
100 บาทเนาะ กับแหลมทอง
ไม่ใช
อะไรอ่ะ
่ อันนั้นจะเป็นปักษาพนาวันค่ะเอาไป 100 บาท
อ๋อปักษาพนาวัน แต่เหมือนกับแหลมทองเลยเนาะ
ใช่ แต่มันไม่ใช่ อันนี้จะเป็นน้ำเมืองนนท์ค่ะ น้ำเมืองนนท์เอาไป100 บาทค่ะ
จ้ะ
บัวกันหา150 บาทค่ะ ด่างสวยๆ ฉัตรชินกร150 บาท
ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
ชมพูทวีป100 บาทค่ะ
มี2กระถางนะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วจ้ะ
เพชรจอมทอง250 บาทค่ะ
มี2ต้นจ้ะไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ด้านนี้นะคะ3กระถาง100 บาท พี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
มีเท้าลำไพ
จ้ะ
เท้าลำไพแดงแล้วก็อันนี้จะเป็นสุชาดาแผง
จ้ะต้นนี้
อันนี้จะเป็นหลวงตาเมืองค่ะ
จ้ะหลวงตาเมืองแผงเขียวนะคะต้นนี้เนาะแล้วก็มีเจ้าสาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมได้แล้วก็ไก่มเหสวน
ค่ะ
ต้นนี้
อันนั้นอย่าเอาไปเลยพี่แมวใบไม่สวย
อ๋อ เนาะก็ไว้แถมให้ลูกค้าไป
ใช่
นะ3ต้น100นะคะ FC ซับดียิ่งไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ FC ด่างแบบนี้นะ
ค่ะ เอาไป250 บาทค่ะ
จ้ะอยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะ ต้นนี้จ้ะ
หนุมานหักด่าน70 บาทค่ะ
จ้ะ
เจ้าเวียงพิง100 บาท
ต้นนี้
อันนี้จะเป็นนพเก้าค่ะ หน้าชมพูไป100 บาทค่ะ
จ้ะ
ต้นนี้จะเป็น อันลูกไม้ค่ะพญาขอมกับเจ้าจักรพรรดิค่ะพี่แมวเอาไป 100 บาทค่ะ
อืม จ้ะ
อันนี้ยักษ์รณพัฒน์100 บาทค่ะ
จ้ะสามต้นใช่ปะ
สองต้นค่ะอันนั้นจะเป็นลูกซับดียิ่ง
อันนี้ ต้นเนี้ยเหรอ
ต้นนี้จะเป็นซับดียิ่งค่ะพี่แมวค่ะ
อ๋อเท่าไหร่
เอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะมีสองต้นนะคะซับดียิ่ง70 บาทมีสองต้นจ้ะ
อันนี้จะเป็นตระกูลยักษ์นะคะยักษ์ไอยาเลศค่ะ
จ้ะ
100 บาท
มีอยู่สี่กระถางเนาะ
ค่ะ
ยักษ์อายเลศนะคะ100 บาทต้นนี้ล่ะ
ยักษ์กุเปรันค่ะ70 บาท
จ้ะแล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นกุมมะเทพบุตรค่ะ เอาไป100 บาทค่ะ
กุมมะเทพบุตรนะคะเวลาโตมันสวยมากนะ สวยนะเนี่ย
ใช่โตมาสวยมากพี่แมวอันนี้จะเป็น
อสงไขย
ไม่ใช่เจ้าพญานามืนค่ะเอาไป50
อ๋อจ้ะ
บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้เบญจรงค์น้ำทองค่ะเอาไป70 บาท
มีสองกระถางนะคะเบญจรงค์น้ำทอง
ค่ะ พันท้ายนรสิงห์ค่ะพี่แมวเอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะมีสามต้นจ้ะมีสามกระถางค่ะ
อันนี้จะเป็นแก้วกัลยาค่ะเอาไป50 บาท
จ้ะมีสองกระถางค่ะ
ไอ อาทิตย์อุทัยค่ะ100 บาทจ้ะ เจ้าปอแก้ว50 บาท
จ้ะอันนี้แผงนะคะแผงเวลาแก่ใบตัวเลี้ยงนานๆแล้วอาจจะ ด่างสวยก็ได้นะเพราะว่าต้นไม้นี่ต้องรอดูต
ใช่ ต้องใจเย็นค่ะพี่แมวใช่
อนโตอ่ะ
อันนี้จะเป็นหัวใจมังกรค่ะเอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็น มหาเทพค่ะพี่แมวค่ะเอาไป100
จ้ะ
บาทอันนั้นข้างในต้นแม่ค่ะ
จ้ะ ต้น นี่นะคะมหาเทพไซส์แม่พันธุ์เป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ดอกสีแบบนี้เลย100 บาทค่ะ
อันนี้เท้าฮีรันพนสูตร70 บาทค่ะ
จ้ะ
ไก่ทองประเสริฐเอาไป50 บาทอันนี้ไก่ทองค่ะไก่ทองเฉยๆเอาไป100 บาทค่ะ
จ้ะ ด้านนี้ค่ะกัด
พันท้ายนรสิงห์ค่ะ150 บาทค่ะ
จ้ะนี่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ FC อยู่ในกระถาง5 นิ้วจ้ะ
สุชาดาค่ะ100 บาท
จ้ะ
เทลาปตีค่ะ150 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้อาจารย์คง100 บาทค่ะ
องค์หญิงทอฝันไซส์ใหญ่
องค์หญิงทอฝันไซส์แม่พันธุ์เอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้จะเป็น
นางรากสดเทวี
100 บาทค่ะ
มีอยู่3กระถางนะคะ FC สวยๆเลยจ้ะ
ค่ะ บางต้นมีหน่อมาแล้วนะพี่แมว
พอมันเป็นไม้ที่เขาสร้างหัวแล้วนี่นะคะนี่ป้าแมวให้
ใช่ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้จะเป็นบุษลินค่ะเอาไป150 บาทค่ะ
ต้นในล่ะอันเดียวกัน
เหมือนกันค่ะบุษลินมีอยู่2กระถาง
อ๋อ จ้ะ150 บาท
ใช่ค่ะ
จ้ะ
สาวนครชัยศรีค่ะเอาไป100 บาท
จ้ะ
มี2กระถางค่ะมีหน้าเขียวกับหน้าชมพู อันนี้จะเป็น9ทับค่ะ9ทับกระถางนี้
เก้าทับด่างเนาะ
ใช่ค่ะกระถางนี้เอาไป150 บาทค่ะ
อยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะ
ค่ะ ศิลาหุ้มทอง100 บาท
จ้ะโอ้โหสวยจัง
ดารานพรัตน์ค่ะไซส์นั้นขออยู่ที่
เท่าไหร่เอ่ย
600 บาทค่ะพี่แมว
600 บาทอยู่ในกระถาง
6 นิ้วค่ะ
6 นิ้วนะคะนี่นะด่างแบบนี้เลยนะคะ
ทิพวารีเอาไป100 บาท
จ้ะ
อันนี้9ทับไซส์นี้เอาไป100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะด่างเปิดด่างมาแล้วนะคะ
ค่ะ รัชโยธรค่ะ
เท่าไหร่
ไซส์แม่พันธุ์เอาไป200 บาทค่ะพี่แมว
จ้า
มีอยู่2กระถางค่ะ
จ้า
อันนั้นจะเป็นเวทมรกตค่ะเอาไป100 บาทค่ะ
โอ้โหอันนี้พี่พรทิพย์มีแต่ไม้สวยๆจังเลย
ต้นนี้จะเป็นทรัพย์เจริญค่ะ150 บาท
จ้ะต้นนี้ค่ะ
เกาะเกร็ด150 บาทค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
ประสานกายไซส์นี้อยู่ขออยู่ที่390 บาทค่ะ
หนุมานประสานกายค่ะ FC
อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรค่ะ หน้านี้เอาไป300 บาทค่ะพี่แมว
มีสองกระถาง
ใช่ค่ะ
นี่นะมีสองกระถางค่ะ
ค่ะอันนั้นหน้าดั้งเดิมค่ะหน้าดั้งเดิมด่างเอาไป
จ้ะด่าง
ราคาเดียวกันค่ะพี่แมว
250
300 บาทค่ะ
300 บาทนะคะ
ค่ะ อันนั้นจะเป็นเทวกรรมรังรักค่ะเทวกรรมรังรักอยู่ที่100 บาท
จ้ะเอามาด้านนี้จ้ะ
เศรษฐีริมนาค250 บาทค่ะ
นี่นะคะสวยๆทุกต้นเลยค่ะด้านนี้เป็นหนุมานค่ะ
หนุมานอันนี้หนุมานเข้าเฝ้าค่ะพี่แมวไป50 บาท
จ้ะ
บ่อเงิน50 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นพรกินนารีค่ะพี่แม่เอาไป70
จ้ะ
บาทจ้า อันนี้มัทฉาไอโฉมปาดโฉมปาดไป70
ชมปาดมา
บาท
จ้ะ
หงหยกค่ะ70 บาทค่ะองค์หญิงน้อยเอาไป50 บาท อันนั้นจะเป็นออกหลวงสุรศักดิ์ค่ะเอาไป100 บาทค่ะ ต้นนี้น่าจะเป็นหนุมานเชิญธงพี่แมวค่ะเอาไป
เท่าไหร่
100 บาท
จ้ะนี่ล่ะ
อันนี้หนุมานคุกฝุ่นค่ะ100 บาทค่ะ
จ้ะ ตระกูลหนุมานนะคะมีหนุมานคุกฝุ่นหนุมานเชิญธงหนุมานหักด่านหนุมานเข้าเฝ้า
หนุมานเข้าเฝ้า ค่ะ อันนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์ค่ะ50 บาท
นี่นะคะสีบุรีรัมย์สวยๆนะคะเวลาโตไปนี่สวยมากจ้ะ
หอกสตาโลหะค่ะพี่แมว70 บาทค่ะ
ต้นนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นอินทรชิตค่ะอินทรชิตยักษ์อินทรชิตเอาไป100 บาทค่ะ
จ้ะด้านนี้
ด้านนี้จะเป็นสัทธาศูนย์ค่ะพี่แมว
จ้ะ
พัน แม่พันธุ์เขาสวยมากเลยนะ เนี่ยค่ะพี่แมวแม่พันธุ์
ไหนไหนไหน แต่ลักษณะนี้เนาะกัดสีเนาะ
ค่ะกาสีแล้วจะเป็นอย่างนี้
จ้ะสวยมาก
ค่ะเอาไป 100 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้อสูรนิ้วเพชรค่ะ
อสูรนิ้วเพชร
ค่ะอสูรนิ้วเพชรเอาไป100 บาท
จ้ะ ต้นนี้จ้ะ
ไอ้นี่จะเป็น
อะไรแก้วมังกรเหรอ
อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หนูลืมมัน
ชื่อหาย
เออน่าแก้วมังกรพี่แมวเอาไป70
แก้วมังกร
บาทมีอยู่ 2 กระถางค่ะ
จ้ะ มีสองกระถางนะคะแล้วต้นนี้ล่ะ
ต้นนั้นจะเป็น ทองไอ ทองสำริดค่ะพี่แมวไซส์นี้เอาไป200
จ้า
บาทค่ะไซส์แม่พันธุ์เลย
จ้า โอ้โหนี่สวยจังเลยจ้ะ
อันนี้จะเป็น ชมพูพานคลองเมืองค่ะเอาไป150
ชมพูพาน
บาท
นี่นะคะชมพูพานของเมืองนะคะ
ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
จ้ะด้านนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็นนางไหมค่ะพี่แมวเอาไปกระถางละ70 บาทค่ะ
จ้ะ
เท้าลำไพแดงเอาไปเท้าลำไพไซส์ใหญ่เอาไป100
ไซส์ใหญ่
บาทค่ะพี่แมว
นะคะ FC บอนสีบ้านพี่พรทิพย์วันนี้โอ้โหมีแต่สวยๆท่านใดชอบตระกูลหนุมาน
ไม้เก่า
ยักษ์ไม้เก่าๆนะคะ ไอยเลศพี่พรทิพย์ก็มีนะคะ
ศรัทธาศูนย์
สถาศูนย์มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะโทรหาพี่พรทิพย์นะคะ วันนี้ป้าแมวขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ บางท่านก็บอกป้าแมว ฉันไม่ได้ซื้อไม้ป้าแมวเลย ตอนนี้เพราะงานยุ่งมาก แต่ว่าดูทุกคลิปนะคะป้าแมวก็กราบขอบคุณทุกท่านนะโอกาสนี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว สวัสดีจ้า